อ่ะก่อนอื่นค่ะทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ได้ออกมาเจอแฟนๆแล้วเนาะ
ครับ
ครับใช่ครับ ก็ช่วงนี้ออกมาเจอบ่อยเพราะว่าก็เพิ่งปล่อยเพลงกันใช่ครับเป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกที่คู่ร้องคู่กันเต็มเต็มเพลงครับชื่อเพลงว่าแค่มีเธอก็ So Good ครับ
ครับก็รู้สึกดีครับเพราะว่าห่างหายไปนานห่างหายจากอีเวนต์ไปนานด้วยก็มีโอกาสได้ปล่อยเพลงก็ได้ออกมาเจอแฟนๆมากขึ้นครับผม
เป็นไงคะกับแนวเพลงเป็นแนวเพลงแบบไหนน่ารักน่ารักสดใสเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ก็
ครับ
เป็
เป็นป๊อปทั่วไปครับผม
นป๊อปซึ่งเราก็เหมือนตั้งใจจะมอบให้กับแฟนๆนะครับคือเหมือนเป็นพลังดีๆที่จะมอบให้กับกันนะครับ
เป็นไง
นอกจากที่เราร้องเพลงแล้วว่าเรามีส่วนร่วมยังไงกับเพลงนี้บ้างคะ
อืม ก็เราได้พี่ซิน The X Factor กับพี่ชน Slot Machine มาทำเพลงกับเรา เหมือนพี่เขาก็เปิดโอกาสให้เราได้เห็นในทุกๆขั้นตอนเลยครับ ตั้งแต่ทำเมโลดี้เขียนเนื้อ แล้วก็มีท่าเต้นด้วย แล้วก็ถ่าย MV เราก็ได้เห็นในทุกๆขั้นตอนครับใช่ เพราะว่า เพลงนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ของ Cherish Brand Collagen ครับ แล้วก็พอเราได้รู้จักกับพี่ CEO แล้วเขาเปิดค่ายเพลงชื่อ Momenti Entertainment ครับ ก็เลยชวนเอาพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี่แหละมาเป็นศิลปินคู่แรกครับ
เป็นไงกระแสตอบรับดีเกินคาดไหมคะหลังจากที่ปล่อยไปไม่กี่วันเอง
ครับ เกินคาดครับเพราะว่า เรา ค่อนข้างคาดหวังว่าอยากให้คนฟังทุกคนฟังแล้วยิ้มตามเพราะว่าเราได้โจทย์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า อยากจะ ให้คนฟังยิ้มตามเป็นเพลงที่ให้กำลังใจให้ feel คนฟังฟังแล้ว feel good ซึ่งพี่ซินก็ให้การบ้านไปว่าต้องกลับไปซ้อมให้มันแน่นๆเพื่อที่จะมาในสตูอะแล้วก็ใส่แต่ feeling ความแบบสดใสน่ารักแล้วพอเราปล่อยออกมาแฟนๆก็ค่อนข้างถูกใจแล้วก็ เราก็ไม่ผิดหวังเลยครับก็เกินคาดมาก
ใช่ มีทั้ง
แต่ว่าหลังจากนี้คือเตรียมมีเพลงคู่ไปเรื่อยๆไหมเออเพราะกระแสตอบรับดีละ
ก็จริงๆกระแสตอบรับมีทั้งแบบในไทยแล้วก็ในต่างประเทศคือแฟนๆก็ส่ง inbox หรือว่าในทวิตใน IG เนี้ยก็คอมเมนต์กันมาเยอะมากเหมือนแบบเขาฟังไม่ออกแล้วแต่เขาแบบเหมือนได้รับรู้ถึงกำลังใจอะไรเงี้ยครับก็
มันทำให้เราหายเหนื่อยไหมคะ
มากๆครับ เพราะเราก็อยู่ด้วยกันมา4 ปีเนาะก็เลยเหมือนอยากจะมอบของขวัญเนี้ยเป็นให้กับแฟนๆครับ
อ่ะถามผลงานซีรีส์บ้างค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีซีรีส์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็มีซีรีส์ที่เพิ่งจบไปครับเรื่องเสน่หาสตอรี่ ชื่อเรื่องว่าเสน่หากับชีวิตครับผมก็
ใช่
on air ทาง AIS Play ครับผมเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยครับ
นะคะแต่
ก็
ทั้งคู่คือติดใจเรื่องงานแสดงอยู่ไหม
โอ้ก็ยังมีอยู่ครับ ก็มีทั้ง Love Stage ทาง AIS Play ซึ่งตอนนี้ก็ดูย้อนหลังได้ แล้วก็นิติแมนทาง VTV นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็ยังมีผลงานที่ตอนนี้กำลังติดต่อเข้ามา แล้ว ก็น่าจะประกาศเร็วๆนี้ยังไม่แน่ใจครับใช่
อุ้ยมันเป็นงานอะไร spoil ได้ไหมคะเป็นงานแสดงหรือว่า
ก็เป็น งานแสดงครับเป็นงานแสดงใช่
แต่ว่าเร็วๆนี้แฟนๆก็จะมีโอกาสได้ติดตามกัน
ก็
ครับใช่ครับ
อย่างวันนี้ birthday นิดนึงค่ะ เป็นงาน birthday ไหนคะเทอร์โบ
ครับก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดโบครับผมแล้วก็โบได้มีโอกาสมาโชว์ทาง Idol Exchange ก็มีพี่ๆพี่กุ้งได้จัดงานHappy Birthday ให้ครับผมก็รู้สึกขอบคุณมากขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่กุ้งแล้วขอบคุณทุกคนเลยที่ เต็มใจทำ Birthday ให้
พี่ก้าวให้ของขวัญอะไร
พี่ก้าวมีอะไรให้น้องไหมเนี่ย
คือ
น้องเออน้อง
บอกเลยนะ <laughs> บอกเลยเหรอ
ไม่ต้องบอกก็ได้แต่มีใช่ไหม
มีครับมีถามแล้วถามแล้ว
อ่าแสดงว่าต้องเป็นสิ่งที่แบบมีคุยกันว่าอยากได้อะไรไง
ใช่ครับใช่
อวยพรน้องหน่อยได้ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็อายุ 23 แล้ว นี่ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่แบบโบประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยเพิ่งรับปริญญาด้วยแล้วก็เป็นวันเกิดด้วยอายุครบ 23 เราอยู่ด้วยกันมานานเราก็เห็นพัฒนาการของน้องรู้สึกว่า แบบน้องมาไกลแล้วก็น้องไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนเนี่ยก็อย่างนี้แหละครับคอย support กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเติบโตอย่างสวยงามแบบนี้ตลอดไป
แสดงว่าจะมีปีที่5 6 7ต่อไปเรื่อยสำหรับคู่เรา
ใช่อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายฝากผลงานเนาะ
เรามีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ ยังนะฮะตอนนี้ยังแต่คิดว่าอยากหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองมากกว่าเพราะว่าเป็นคนที่อยู่เฉยไม่ได้ครับก็เวลาอยู่บ้านก็จะหาอะไรทำตลอดก็ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็อาจจะเป็นเวลาว่างให้ตัวเอง
โอเคสุดท้ายค่ะฝากผลงานให้แฟนได้ติดตามหน่อยค่ะ
ครับฝากเพลงแค่มีเธอก็ So Good นะครับสามารถ ฟังได้ในทุกๆช่องทางสตรีมมิ่งเพลงนะครับแล้วก็ MV สามารถรับชมได้ทาง YouTube Channel Momenti Entertainment ครับ